วันนี้มาทำน้ำพริกปลาร้าตาแดง สูตรนี้เข้มข้นอร่อยลงตัวมากๆ จะกินกับผักสดหรือว่าผักลวกก็คือเข้ากันสุดๆเลยค่ะ สูตรนี้รับรองว่าข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของพริกแห้งนะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ประมาณ ยี่สิบ เม็ด พริกแห้งเม็ดใหญ่จะทำให้น้ำพริกของเรามีสีสวยน่ากินค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกแห้งเม็ดเล็กนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดค่ะ หรือว่าความเผ็ดตาม กระเทียมจีนประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ตามด้วยหอมแดงประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเช่นกันค่ะ จากนั้นนำไปคั่วให้สุกดีเลย จากนั้นนำพริกที่เราคั่วไว้นะคะ มาปั่นหรือว่าโขลกนะคะ ให้ละเอียดดีเลยค่ะ ละเอียดดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่เป็นหอมแดงคั่วกระเทียมคั่วใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยปลาร้าปลากระดีนะคะ ประมาณ สิบ ตัวนะคะ ใส่น้ำลงไปด้วย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตัดเค็มประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นประมาณ สอง ช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบ จากนั้นจะเพิ่มความนัวด้วยผงชูรสประมาณ หนึ่ง ช้อนชา แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะได้ปั่นได้ง่ายๆค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดดีเลยค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ หอมน่ากินมากๆเลยนะคะตอนนี้ จากนั้นเราจะนำไปรวนให้สุกดีเลยค่ะ รวนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบแบบแห้งๆก็รวนนานหน่อยค่ะ ส่วนตัวชอบแบบนี้นะคะกำลังพอดีเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถปรุงรสชาติตามต้องการได้เลยนะคะ พอเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ ก็รวนต่อสักแป๊บนึงนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกปลาร้าตาแดง สูตรนี้อร่อยเข้มข้นมากๆ ทำติดบ้านไว้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ